ขอสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล วันนี้ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสวนกระเจี๊ยบจำนวน4ไร่นะครับ ซึ่งคนที่ผมจะพามาดูนี้ก็ไม่ใกล้ไม่ไกล คือลูกพี่ลูกน้องกับผมเองพี่สาวผมเองครับ
สวัสดีค่ะ สวนกระเจี๊ยบสวยๆค่ะ
การเริ่มปลูกนี่เริ่มปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ช่วงไหนแล้วก็ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งปลูกปีแรกค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ
อืม
ตอนนี้ได้ประมาณ5
และ
เดือนแล้วค่ะ
ครับ แล้วการดูแลการใส่ปุ๋ยการรดน้ำทำอะไรยังไงบ้างครับผม
น้ำก็ใช้น้ำธรรมชาติค่ะ จากเป็นน้ำฝนค่ะ เพราะว่าเพิ่งปลูกปีแรก ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ค่ะ แต่ว่าก็สวยอยู่
ครับแล้วก็เน้นแบบเป็นอินทรีย์เนาะปลอดสารพิษเพื่อรองรับการตลาดครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วอายุการเก็บเกี่ยวนี่คาดว่าประมาณกี่ปีครับผมเออกี่ขอโทษครับ ประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณ5 เดือนกว่าค่ะ
ครับผมแล้วเราก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวประมาณช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนบ้างครับ
ธันวาถึงมกรานี่แหละค่ะ
ครับประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมาตากแห้งถูกไหมครับก่อนที่เราจะไปส่งตลาดเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ทำการตากแห้ง
ครับแล้วก็ การตลาดที่เล็งๆไว้สนใจที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับแล้วคิดว่าจะไปส่งที่ไหนแล้วใครจะมารับ พอรู้แนวทางแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ค่ะ เพราะว่า ไอ้กระเจี๊ยบเรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ตาก เราก็ต้อง ถามที่ต้นทางเขาเอามาให้พันธุ์มาให้ปลูกค่ะ
อืม
ที่ศรีสะเกษค่ะ
ครับผมถามต้นทางอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะถามต้นทางอีกทีหนึ่ง
อืม
ตอนที่เราจะส่งตัวอย่างไปให้เขาดูนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เราลองมาฟังราคากระเจี๊ยบแห้งนะครับ ราคาตามท้องตลาดก่อนที่จะไปรับฟังกันต่อครับผม ราคากระเจี๊ยบแห้ง โดยที่ผมเข้าไปสำรวจคร่าวๆแล้ว กิโลหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 300 บาทครับผม ยิ่งเป็นในห้างสรรพสินค้านี่ราคาก็ยิ่งจะสูงขึ้นไปอีกครับผม ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ ถือว่าปลูกง่าย ไม่ต้องอะไร เอาใจใส่เขามากมายอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็อย่างที่พี่เขาบอกไปครับ ปลูกโดยไม่ใช้ปุ๋ยก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะเน้นอินทรีย์ในช่วงแรกก็แนะนำให้ใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็ ดายหญ้าหรือถอนหญ้าแค่1ครั้งเท่านั้น แล้วก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติแล้วคุณก็จะได้ดอกกระเจี๊ยบสวยๆงามๆเหมือนที่พี่สาวผมทำในคลิปนี้ครับผม หลังจากที่ฟังราคาแล้วเรามาดูกันต่อเลยครับผม
แล้วส่วนการตลาดนี้มีเล็งที่อื่นอะไรยังไงบ้างไว้บ้างไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าตลาดรับส่ง มีที่ศรีสะเกษค่ะ เราก็ต้องเอาตัวอย่างไปให้เขาดูก่อนที่เขาส่งพันธุ์มาให้เราปลูกนะคะ
อืม ครับผม แล้วก็ต้องตรวจสารเคมีต้องตรวจอะไรตกค้างบ้างไหมครับ
ตรวจค่ะมีค่ะมีการตรวจ
อืมดีครับจะได้ออกมาแบบมีคุณภาพเนาะคนกินก็จะได้มั่นใจด้วยว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆครับผมเป็นอินทรีย์เป็นชีวภาพครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะจากกันนะครับคุณพี่มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้บ้างไหมครับ
ก็เป็น ปลูกครั้งแรกนะคะ ก็เอามาให้ชมดูว่าการปลูกกระเจี๊ยบที่ภาคเหนือมันเป็นยังไง จะได้ผลดีไหมก็อย่างที่เห็นในรูปภาพหรอค่ะ
อืม
ที่ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ
ครับผม ก็สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญปกติแล้วสวนศรีนาไม้ผลเราจะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคารฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนครับผมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ